ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวรรณกรรมน่าอ่านนะคะ เรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขค่ะ อ่า เรามาร่วมกันอ่านเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูอาจจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ และนักเรียนก็ฝึกอ่านเองนะคะ วันจันทร์นี้โรงเรียนของนันทา อารี และพอใจ มีการคัดเลือกนักกีฬาของแต่ละสี เพื่อเข้าแข่งขันกีฬาสีที่จะมีขึ้น นันทาได้รับคัดเลือกเป็นนักวิ่งของสีเขียว นันทาคิดในใจว่า การที่เธอได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาในครั้งนี้ เพราะเธอมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เนื่องจากคุณแม่ทำอาหารที่ดี มีประโยชน์ให้รับประทาน และคุณพ่อก็พาไปออกกำลังกายเป็นประจำ นันทาฝึกซ้อมวิ่งอย่างตั้งใจ และฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ นักกีฬารุ่นพี่ชมนันทาว่ามีความตั้งใจและรับผิดชอบการฝึกซ้อมดี อ่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ สามสิบหก นะคะ รุ่นพี่บอกว่าในวันแข่งขัน แม้จะไม่ได้รางวัลอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ควรภูมิใจในตัวเองว่าเราได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว เมื่อถึงวันแข่งกีฬาสี เด็กๆทุกคนตื่นเต้นมาก แต่ละสีจัดขบวนพาเหรด โดยแต่งกายด้วยชุดต่างๆ อย่างสวยงาม มีการแข่งขันกีฬาหลายอย่าง และประกวดกองเชียร์ นันทาและเพื่อนๆกำลังเตรียมตัววิ่งผลัด สี่คูณห้าสิบ เมตร นันทาวิ่งเป็นคนสุดท้าย เมื่อเสียงนกหวีดดัง นักกีฬาวิ่งผลัด คนแรกของแต่ละสีเริ่มวิ่งอย่างเต็มความสามารถ เพื่อจะได้ส่งไม้ให้เพื่อน กองเชียร์แต่ละสีส่งเสียงเชียร์ดังลั่น และแล้ว นันทาก็วิ่งเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรก นันทาภูมิใจมากที่ทีมของตนปฏิบัติหน้าที่ได้ดีที่สุด เธอนึกถึงใบหน้าของคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู และเพื่อนๆ ทุกคนที่ส่งรอยยิ้ม และเสียงเชียร์มาให้ นันทาคิดว่าสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ คือกำลังใจ ความรับผิดชอบ ในการฝึกซ้อม และการมีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงนั่นเอง อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเนื้อเรื่องวรรณกรรม สุขภาพดีชีวีมีสุข เรามาช่วยกันสรุปนะคะ ในเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขนะคะ ก็มีตัวละครอยู่ด้วยกันได้แก่ใครบ้างคะ อ่า นันทา อารี แล้วก็พอใจใช่ไหมคะ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นที่ไหนคะ อ่า เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะคะ โดยทางโรงเรียนเนี่ยจะจัดงานกีฬาสีนะคะ และนันทาเนี่ยก็จะลงแข่งวิ่ง อ่า เขาก็ซ้อมวิ่ง รุ่นพี่เนี่ยก็ชมนันทาว่าเธอมีความตั้งใจมากเลยนะ เธอถึงแม้ว่า ก็บอกด้วยว่าถึงแม้ว่าเธอจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเธอก็ได้สุขภาพที่ดีนะคะ ในงานกีฬาสีเนี่ยก็จะมีการจัดขบวนพาเหรดนะคะ ก็คือแต่ละสีมีมือมีคนถือดรัมเมเยอร์นะคะ มีนักกีฬาเดินนะคะ อ่า แล้วก็นันทาเนี่ยก็ลงวิ่งแข่งอะไรคะ วิ่งผลัด วิ่งผลัดเนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมทีมด้วยนะคะ ที่วิ่งวิ่งส่งไม้กันตามรูปนี้ค่ะ รูปด้านล่างนะคะ นักเรียนเห็นนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสี่คน วิ่งส่งต่อไม้ แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องวิ่งเข้าเส้นชัยนะคะ อ่ะ แต่ละสีเนี่ยก็เริ่มวิ่งกันใช่ไหมคะ อย่างขมักเขม้นอย่างขันแข็งเลย และนันทาก็ทำไมคะ นันทาก็วิ่งเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรก แปลว่าได้ที่หนึ่งนั่นเอง ชนะเลิศนะคะ นันทาเนี่ยภูมิใจมากนะคะ นันทาบอกว่าที่นันทาประสบความสำเร็จได้ ก็เพราะอะไรคะ กำลังใจ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความขยันในการฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อเราอ่านหน้า สามสิบห้า กับ สามสิบหก ในหนังสือหลักภาษาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า หน้านี้นะคะ อ่า หน้าที่ ยี่สิบเก้า คำถามคือ นันทาได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาประเภทใด อ่า นักเรียนก็ตอบเลยนะคะ ครูจะไม่ให้ดูเยอะนะ ไม่ให้ดูเยอะ แล้วก็ทำหน้าที่ สามสิบ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้วาดภาพระบายสี การแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนที่ผ่านมา หรือปีที่ผ่านมาเราไม่ได้แข่ง เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด นักเรียนก็ลองจินตนาการนะคะ ภาพกีฬาสีที่นักเรียนอยากจะให้เป็นนะคะ ว่าแล้วก็บอกด้วยว่าเราอยู่สีอะไร แล้วก็เราทำหน้าที่อะไรเขียนลงไปนะคะ อ่าค่ะ แล้วก็นอกจากการอ่านในหน้า สามสิบห้า สามสิบหก แล้วนะคะ ที่เราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มสีส้มใน ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ก็ยังมีใบงานอีกหนึ่งใบนะคะ ที่เราใช้เนื้อหาเดียวกันก็คือเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขนะคะ ที่นันทาแข่งกีฬากีฬาสีนะคะ ก็คือการวิ่งผลัด สี่คูณห้าสิบ เมตรนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถาม สี่ ข้อ สี่ ข้อนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็ถามว่านันทาได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาประเภทใด อ่า เมื่อถ้านักเรียนจำไม่ได้เรียนย้อนกลับไปอ่านนะคะ หรือว่าไปเปิดคลิปคุณครูฟังอีกรอบนะคะ ข้อสอง นันทาได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาอะไรอ่ากีฬาอะไรที่ส่งไม้กันอ่าเขียนตอบนะคะ ข้อสาม เพราะเหตุใดรุ่นพี่จึงบอกว่าวันแข่งขันถึงไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไร เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ารุ่นพี่เนี่ยต้องการให้กำลังใจนั่นเอง บอกว่าไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร อยากให้นักกีฬาเนี่ยมีกำลังใจ แล้วก็บอกว่าต่อให้เราไม่ได้รางวัลแต่เราก็มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงอ่ะ แล้วก็ตอบไปเลยนะคะ ข้อสี่ นันทาประสบความสำเร็จในการแข่งกีฬาเพราะอะไรอ่ะคุณครูสรุปไว้แล้วในคลิปด้านต้นใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าได้กำลังใจ เพราะเตรียมตัวอย่างดี ฝึกซ้อมอย่างดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้ สรุปใจความสำคัญของเรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุข ก็ให้นักเรียนเล่าแบบสั้นๆว่าใจความสำคัญของเรื่องเนี่ยมีอะไรนะคะ ก็คือก็บอกไปว่าโรงเรียนจะมีการแข่งขันกีฬาอ่ะและนันทาเนี่ยเป็นผู้เข้าแข่งขันกีฬาวิ่งผลัดนะคะ และนันทาเนี่ยตั้งใจซ้อมมาก พอลงแข่งนันทาก็ได้ชนะเลิศเป็นความภาคภูมิใจของเขามากเลยอ่านักเรียนก็ตอบไปนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ